สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ ชมรม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิมทุกรอบ นะ วิธีการดูแลรายการของเราก็คือ ให้ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามสำหรับคิวในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามยังไม่มีใครเข้านะคะแชร์ก่อน แหล่งรวมอาหารสถานที่ท่องเที่ยวนนทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง จริงๆโอ้ยอยากสั่งทุเรียนทอดทุเรียนไอ้สดมากินนะเนี่ยแต่ว่าหมอเขาห้าม
กดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะมีกติกาดังนี้ค่ะ1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู2พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วมาตูมอายุ19ปีจะได้กลับไปคบหากับคนชื่อไมค์ไหม ใน6เดือนเราดู3วันนะคะใน3วันนี้จะได้กลับไหม ดูซิได้กลับมานะคะได้กลับมาภายใน3วันนี้นะคะดู3วันพอคุณมะตูมนะคะได้กลับไปคบกับคนชื่อไมค์นะคะภายใน3วันนี้ค่ะ ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ อ่ะใครอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ปุบปักหมดยัง
กำลังจะออกเนี่ยออกจากกลุ่มนี้
เอาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยอนุมัติไงก็เลยจะลาออกละ
แล้วก็กดแชร์ก่อนเลยนะกดแชร์ นะคะ กดแชร์ พิมพ์ แชร์ แล้ว ชื่อ เล่น คำถาม ถาม คนละ หนึ่ง ข้อ ดูโพสต์ปักหมุดด้วยนะคะกติกามารยาท แชร์แล้วหวานถ้าหนูกับแฟนกลับมาอยู่ด้วยกันจะไปกันรอดไหมคะคุณหวาน
คุยกันห่างๆก่อนดีกว่ามั้งตอนนี้
คุยสื่อสารติดต่อกันทางโซเชียลดีกว่านะคะอยู่กับด้วยกันแล้วจะไปกันยากลำบากเพราะว่าดูเหมือนจะค่อนข้างมีเรื่องของการระหองระแหงเรื่อยๆนะคะ แชร์แล้วดรีมวันนี้จะมีโอกาสได้คุยกับคนที่อยากคุยอยู่ไหมคะ
ยังไม่มีโอกาสนะยังไม่มีโอกาสรู้สึก
น้องดรีม ยังเหมือนกับรู้สึกว่าจะติดภารกิจหรือว่าตั้งใจทำกิจกรรมของตัวเองอยู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้
ชื่อเล่นคำถามค่ะพิมพ์คำว่า
ว แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
มาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคนรักกู้ภัยนะคะ อาจารย์โออาจารย์ท็อปอาจารย์โอนะคะอาจารย์โออาจารย์ท็อปนะคะแชร์แล้วค่ะตุ๊กตานะคะ ส่งอาหารกับแพนด้ากับแกร็บยอดจะขึ้นเดือนไหนคะเอาเดือนไหนเลยนะ
คือเราดูแค่3วันนี้ครับ
ดูแค่ 3วันเอง ก็ได้อยู่นะคะก็ขายได้อยู่ขาย
ไปได้เรื่อยๆ อ่ะ
ได้อยู่นะ แชร์แล้วนุ่มภายในเดือนหน้าแฟนฝรั่งจะอุปถัมภ์เงินก้อนให้อีกไหมคะ
ดูแค่3วันนี้ครับต้องคุยเขาเรื่อยๆอ่ะ แต่แนวโน้มเขาก็ให้นะแต่ว่ามันต้องคุยกับเขาเรื่อยๆ3วันนี้
แชร์ราคาฝ้ายค่ะตอนนี้กำลังทำไม่มีแชร์นะคะไม่มีแชร์
แชร์แล้ว
คุณนุ่มก็ไม่ได้แชร์แล้วเนี่ยแชร์ยังไงบอกว่าแชร์แล้วแต่ไม่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้น
ข้ามไปเถอะอย่าไปสนใจเลย นะแค่แชร์ยังขี้เกียจเลย ไปนั่งตอบทำไม
คุณนุ่มนี่ก็ขอให้แชร์ด้วยนะคะคุณประภัสสร คุณฝ้ายขอให้แชร์ด้วยนะคะ แชร์ให้ด้วยนะคะ ขออ่านเฉพาะคนที่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะ
ผมละอาใจกับพวกเนี้ย จนชักเบื่อเบื่อแล้ว ไม่ข้ามไปเลยใครไม่มีแชร์ขอข้ามไปให้หมดปะ ละอาใจ
แชร์แล้วของเราขึ้นคำว่าแชร์นะแชร์แล้วค่ะ คุณนิกกี้นะคะคุณอะไรคุณนุ่มนะคะแชร์แล้วนะคะ ผมแชร์ให้แล้วนะครับถามไปแล้วอาจารย์ยังไม่ได้ตอบคำถามให้ผมเลย
ถามอะไรอ่ะ
มีแต่เห็นว่าสวัสดีครับอาจารย์โออาจารย์ท็อปเนี่ยอาจารย์โออาจารย์ท็อปนะคะยังไม่เห็นคำถามเลยนะคะแชร์แล้วครับบุตรครับอยากรู้ว่าวันที่27นี้ผมจะขอเบิกเงินทางบริษัทจะได้ไหมครับ
ไม่ให้ เขาไม่ให้ เห็นไหมเขาไม่ให้อ่ะ ไปต่อ
แชร์แล้วพราวคำถามคนที่เราเพิ่งจะตกลงคบกันเขาคิดจะเข้ามาหลอกอะไรเราไหมคะ คนที่เพิ่งจะตกลงคบกันเนี่ยเขาคิดจะมาหลอกอะไรไหม
ไม่หลอก
ไม่หลอกค่ะเดอะซันจริงใจนะคะมาดีค่ะ <coughs> คบกันแล้วมีความสุขนะ
แชร์แล้วฝ้าย
ไม่มีค่ะ
นี่ไงนี่มันโผล่ แชร์แล
ต้อง
้
อ่านที่อาจารย์ท็อปแล้วล่ะ
ว ทำเรื่องซื้อบ้าน
อ่านนะคะ
ธนาคารกสิกร จะได้ยอดตามที่ต้องการไหม
คุณฝ้ายนะคะ
มีปัญหา ไพ่บอกมีปัญหาไม่แชร์จริง
เดี๋ยวย้อนกลับไปมีบุตรไหมคุณบุตรไหมหรือว่าคุณบุตรถามไปแล้วอ๋อคุณบุตรถามไปแล้วลืมไป
ตอบไปแล้วด้วย
เออตอบไปแล้ว
เขาไม่ให้เบิก
<sighs>
แชร์แล้ว
ไม่รู้จะทำเดี่ยวไหวไหมเนี่ยเริ่มปวดท้องมากขึ้นอีกแล้วอะ
แชร์ เดี๋ยวให้อาจารย์โอพักครับเดี๋ยวผมบุกเดี่ยวเองก็ได้ นะ
ไม่เป็นไรถ้าทำมาทำสองคนได้แต่ว่าทำคนเดียวไม่ไหว
ผมมาบุกเดี่ยวจนชินแล้ว
โบความรักช่วงนี้ค่ะทะเลาะกันบ่อยกับสามีหรือว่ากับ
ไม่มีผู้แชร์
เอาใช่
ไม่มีผู้แชร์
เอ้ยแต่งงานหรือมีแฟนหรือว่าโสดหรือว่ายังไงให้สถานะด้วยนะคะ
ไม่แชร์จริงด้วยเรื่องของเรื่องอะนะ ละอาแล้วครับละอาแล้ว แชร์แล้ว
แชร์ราคาโมจะได้งานฟาร์มอย่างที่หวังต่อวีซ่าอย่างที่หวังต่อวีซ่าได้ไหมคะ
ไม่แน่นอนครับไพ่ไม่แน่นอนจริงๆ แชร์แล้ว
คุณพัฒธาทิพย์หนิงอะไรเนี่ย ไหนอะ เพิ่งมานะคะเพิ่งมา แหม่มค่ะแชร์แล้วแหม่มความรักต่อจากนี้จะกลับไปคืนดีหรือจะเจอคนใหม่คะ ลองดูได้ไพ่ไปขึ้นว่าอะไร
โชคชะตาจะพาไป
กลับมาคืนดีหรือว่าเจอคนใหม่
โชคชะตาจะพาไป
น่าจะกลับไปคืนดีนะ
แชร์แล้ว เอาละใกล้หมดเวลาแล้วนะหนิง ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอหลังไมค์
คุณหนิงแชร์แล้วนะคะถามได้ค่ะเอาคุณมายังไม่ได้แชร์นะคะขอมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นค่ะถึงจะอ่าน ใครยังไม่แชร์ไปแชร์ก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์ค่ะ
อ้าว หนิงคนที่เขามีใจให้เราบ้างไหมคะหรือเราคิดไปเองครับ
แชร์แล้วค่ะหนิงคนนี้เขามีใจให้เราบ้างไหมคะหรือเราคิดไปเอง มีใจให้ไหม
น่าจะดูเราดีนะมีเมตตามหานิยม
อันนี้มันเป็นไพ่ผู้หญิงอะ คิดไปเอง
โดยท่านอาจารย์โอ
คิดไปเอง
ท่านอาจารย์โอตอบว่าคิดไปเอง
มันไม่ได้มีไพ่ที่เป็นความรักแบบว่าสมหวังหรืออะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าแสดงถึงว่าเขาชอบเราหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีไพ่ขึ้น
ถ้าไม่มีผู้แชร์
มันไพ่มันขึ้นตัวควีนคิดไปเองอะค่ะ
เอาละหมดเวลาลงแล้ว
แชร์แล้วมาอยากรู้ความรักค่ะคนปัจจุบันเขาจริงใจกับเราไหมคะโอ้ถึงขั้นอยากแต่งงานด้วยเลยนะคะ
มีเมตตามหานิยม
จริงใจ
โดยท่านอาจารย์โอ
เฮ้ยเขามีครอบครัวแล้วหรือเขาจะมาแต่งงานเนี่ย ครับ
ก็ไพ่ออกมาตอบให้เขาจบกัน
เป็นไพ่เป็นไพ่ครอบครัวนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวมา
ถึงไหนละ
ขนม
แชร์แล้วค่ะขนมแฟนเก่าที่ชื่ออาร์มเขาคิดยังไงกับหนูคะ
พัฒนาไปในทางที่ดี
อยากมีอนาคตร่วมกันนะคะ
อันนี้ไม่มีผู้แชร์
แชร์แล้วปูไม่
ไม่มีผู้แชร์จริง
ลูกจะเป็นคนดีไหมไม่ดูนะคะ
ไม่ดูครับเพราะเป็นการทายทารกทาริกาเราตอบไม่ได้
ดาวดาวค่ะวันนี้แฟนจะมาหาไหมคะ
ไม่มาครับเหมือนจะมีเรื่องด้วยถ้ามา
แชร์แล้วค่ะฝรั่งที่คุยอยู่ชื่ออะไรอะคะคุณชื่ออะไร พัช ราพร แฟนฝรั่งที่คุยกันอยู่เขาหายไปไหนคิดยังไงกับเราคะ
No
พัชราพรค่ะ
No
ไม่ให้ชื่อเล่นมานะคะ
ไม่ก็จะไปตอบไงครับ
ก็เนี่ยอ่านแล้วไงพัชราพรเขาชื่อในเฟซเขาอะ
No
อ่านว่าอะไรอ่านไพ่ว่าในปวดท้อง
จิตใจคุณไปยึดถือเขามากกว่า ให้ว่างั้นนะ จิตใจคุณไปยึดถือเขาแต่ตัวเขาอะ no คือเหมือนกับเขายังไม่แน่นอนกับคุณแต่คุณน่ะจิตใจไปแน่นอนกับเขาไปแล้ว เอาล่ะผมอาจารย์ท็อปและท่านอาจารย์โอ ผู้อย่างรู้ไพ่ ท่านอาจารย์โอ จะไปแล้ว นะไปติดต่อหลังไมค์แล้วกันใครอยากดูดวง